สารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
เรื่องราวของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงห่วงใยต่อความสมดุลของธรรมชาติทางทะเลไทย โดยเฉพาะเต่าทะเล สัตว์ผู้เฝ้าท้องสมุทรมาช้านาน ซึ่งจำนวนลดลงอย่างน่าเป็นห่วง ด้วยพระราชดำริอันเปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ พระองค์จึงพระราชทานพื้นที่เกาะมันในจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ให้จัดตั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลขึ้นในปีพุทธศักราช 2522 เพื่อเพาะฟักอนุบาลและปล่อยลูกเต่าคืนสู่ท้องทะเลไทย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ศูนย์แห่งนี้ได้กลายเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตใหม่ของเต่าทะเลนับหมื่นตัว เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของการอนุรักษ์ และเป็นเครื่องยืนยันถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมอบไว้แก่ธรรมชาติและประชาชนไทย วันนี้ลูกเต่าที่ค่อยๆแหวกคลื่นกลับสู่ผืนมหาสมุทรคือภาพแห่งความหวังและคือแสงแห่งพระเมตตาที่ยังส่องประกายอยู่เหนือท้องทะเลไทยตราบนิรันดร์